เอาละสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันกันกับ Lastnight คืนสุดท้ายของสองเรา Let's Play สิบสอง มิถุนาปี สองพันแปด นะคะโห น่าจะจัด อันนี้เป็นวันแรกนะคะสำหรับการทำงานที่ร้านอาหารของเรา โอเค ไป ลุยกันเลยค่ะทุกคน Let's go และเราก็โผล่มาที่ไหนสักที่หนึ่งอะนะ บรรยากาศไม่มีใครเลย อ๋อ ที่ป้ายรถเมล์โอเค เหมือนว่าเราลงจากรถเมล์อะไรอย่างงี้ แล้วก็จะเดินไปทำงาน โอ้ไม่มีใครเลยอะ เออเราเหมือนจะทำงานที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ทุกคน เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า to get the place offer ก็คือเข้าไปในพื้นที่ทำงานนี่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าจ๊ะ เออ นี่พนักงานต้องเข้าหลังร้าน วังเวงระแวงหลังจะจัดโอ๊ย <laughs> ใครมันมาแกล้งเราวะเนี่ย โอ้นิสัยไม่ดีคนยิ่งระแวงหลังอยู่ โอเค Clear the workplace โอเค เดี๋ยวเรามาเคลียร์สถานที่ทำงานก่อนนะทุกคนว่าโอ้โห นี่ไอ้กะก่อนหน้านี้มันกินแล้วมันไม่ทิ้งใช่ไหมเนี่ย ถังขยะ โอเค มีซอสด้วย กินไม่แบ่งปันแล้วยังจะเลอะเทอะอีกนะหมดแล้วยังไม่หมดด้วยค่ะ ยังไม่หมดด้วย ไอ้พวกนี้นี่ เอาเอาเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว <laughs> ใครเขาทำรูถังขยะเล็กคะเนี่ย โอเค นี่ร้านเราในนี้ ไม่มีอะไรแล้วด้านนอกล่ะ อ่า โอ้โห กินอะไรกันวะ โอ๊ย เสียงหนู <laughs> หลอน โอ้โห อย่าโผล่หัวออกมาจากในนั้นนะนี่ลูกบอลใคร ทิ้งไหมเนี่ย ต้องทิ้งไหมเนี่ย ไม่ทิ้งเนาะ อ่ะ เก็บวางไว้ โอเค อันนี้อีก โอเค โอ้โห มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า หรือน้ำผลไม้ อันนี้ต้องเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเข้ามาทำงานทำการ อุ๊ย ออเดอร์เหรอ reload โอเค ไหนดูดิ ดูซิว่าร้านเราเหมือนจะเป็นแบบ drive thru นะทุกคน ประมาณว่าลูกค้าขับรถมาผ่าน outdoor sign โอเค เรียบร้อย เปิดป้าย พร้อมเปิดทำการแล้วจ้า นี่ เปิดรอลูกค้าเลย เดี๋ยวลูกค้าแล้วจะขับรถมาฟิวมาจอดตรงนี้แล้วเราก็ทำออเดอร์ยื่นให้ลูกค้านะ เออ โอเค มีอะไรบ้างอะร้านเรา มีนม มีโดนัท ในห้องนี้มีอะไรอะ แวบๆเหมือนเป็นเบอร์เกอร์วะ อุ้ย ออเดอร์เหมือนจะมาทุกคน ออเดอร์เหมือนจะมา ไปค่ะ ไปค่ะ ไหนดูดิ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะคุณลูกค้า อ๋อ เอาเบอร์เกอร์ เอาโดนัทเขียว แล้วก็โดนัทม่วงนะคะ โอเค ได้เลยค่ะคุณลูกค้า โดนัทม่วง โอเค มือก็ไม่มี โอ้โห อ่ะ โดนัทเขียว อันนี้ค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวรอเบอร์เกอร์สักครู่นะจ๊ะ เบอร์เกอร์อยู่ไหน มีอะไรบ้าง อันนี้กล่อง เอ้ย ไม่ใช่ ขนมปัง <laughs> ความเหลี่ยม เดี๋ยวนะ วาง เออ ลูกค้า ตกพื้นหมดแล้ว ลูกค้ามองไม่เห็น อันนี้ชีส โอ้ ลูกค้าใจเย็นๆสิคะ ใจเย็นๆ ขอประกบนิดนึง อ่า นี่เนื้อ เนื้อ เนื้อ ต้องจี่ก่อนปะ ต้องจี่ก่อน เดี๋ยว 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 เออ เออ เอาทิ้งใส่ถังขยะ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยว เอาไปจี่ นี่ โอ้โห รอสักครู่นะคะ ที่คงที่คีบก็ไม่ใช้นะ ไม่ <laughs> เป็นไรแต่หลังร้านไง ลูกค้าไม่เห็น ลูกค้าไม่เห็น ไอ้เมื่อกี้นี่คือตกพื้นไปแล้ว คุณลูกค้าน่าจะไม่ถือ โอเค อันนี้สุกแล้ว ดำได้ที่แล้วค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงให้เลย โอ้ <laughs> โอ้โห ระบบแพ็คอัตโนมัติ อันนี้เลยค่ะคุณลูกค้า แล้วคราวหน้ามาใช้บริการใหม่นะคะ <laughs> โอ้โห เสียงแหลมลูกค้าถามว่าเป็นอะไร โอเค เดี๋ยวเราทำเบอร์เกอร์ไว้รอดีกว่าทุกคน อุ๊ย ตก ตกอีกแล้ว <laughs> เคล็ดลับความอร่อยค่ะ คุณลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราทำเบอร์เกอร์ไว้รอ อันนี้ชีส โอเค เราทำไว้รอใช่ป่ะ พอลูกค้ามาสั่งปุ๊บ หยิบปุ๊บพับปุ๊บพับได้เลย ไม่ต้องมาบีบแต่หลายๆรอบแบบเมื่อกี้ โอเค จี่ ขออนุญาตจี่ ไฟเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อ่า หิว <laughs> ไฟเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว โอเค เนื้อกำลังจะเกรียม แล้วก็ดำปีหลี โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปวางไว้พร้อมเสิร์ฟกันดีกว่าทุกคน รอออเดอร์ถัดไปจ้า โดนัทนี่ก็คือวางไว้แบบนี้เลยนะ ปิดดีปะ ระแวงอะ ปิดปิดปิด ปิดดีไหม ไม่ปิด ปิดไม่ปิด ปิดไม่ปิด โอเค เดี๋ยวเผื่อลูกค้ามา เราจะได้พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยว นี่ไง ไอตัวนี้ที่มันหลอกเรา ต้องเป็นแก๊งกะก่อนหน้านี้ เอาไว้แบบหลอกเราแน่ๆ แล้วนี่คือสภาพร้านเรา เฮ้ย ลูกค้ามาทุกคน ปิดก่อน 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 ลูกค้ามาแวบๆเลย แวบๆเลย เมื่อกี้ นี่แบบจอดเทียบท่าเรียบร้อย โอ้โห รับออเดอร์ค่ะ อะไรอะเบอร์เกอร์ โอเค มีแล้ว นมหนึ่งกล่อง ได้เลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ pink donut นะ pink donut เรียบร้อยค่ะ ระบบหอเอามาติด เอาติดประตู ปิดไปตอนไหนวะเนี่ย อ่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า ทานให้อร่อยนะคะ สูตรลับจากทางร้าน คลุกพื้นเรียบร้อย <laughs> โอเค อ่า warehouse เหรอ เราต้องไป warehouse แล้ว warehouse อยู่ไหน คือเป็นถังขยะ เดี๋ยวนะ อ่า เนื้อหมดเหรอ นี่เหรอ ต้องออกฝั่งนี้หรือเปล่า เออโอ้โห น่ะ หลังร้านไม่น่าเดินจะจัด อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า warehouse ห้องเก็บอาหารของเรา โอ้โห มันดูไม่มีใครเลยแถวนี้ โอเค warehouse อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ What? โอ้ ใครหลอกกูมาขายเบอร์เกอร์อีกแล้ว เกมขายเบอร์เกอร์ไม่มีอยู่จริงแล้ว ชิบหายและเสียงอะไรอะทุกคน มันมาเคาะประตูหรืออะไร คือฆาตกรต้องรู้แน่ๆเลยว่าเราเห็นแล้วอะ ชิบละ อย่างนี้เราตกเป็นเป้าสายตาทุกคน เราต้องรีบหนีค่ะ ต้องรีบหนี ต้องเอ๊ะ What? คุณถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในวันที่คุณหายตัวไป แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครพบร่องรอยชะตากรรมของคุณอีกเลย Oh my god อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ <laughs> Catch you later บายบายค่ะ